อมั่นคงในพระคำ ตามวิญญาณนำในทางชอบธรรมของพระบิดา ขออำนาจเดชฤทธิ์ราชของพระองค์ ที่ทรงดำรงชั่วกัลป์กัปในโลกา ชีวิตนี้จะเป็นที่ได้สักการะ และชีวิตหน้าเป็นที่พึ่งพาชั่วนิจนิรันดร์ โอ้พระเจ้า ข้าน้อมเกล้าก้มกราบทูล ขอความการุณแต่จะโปรดประทาน สารพัดมวลข้าทาสหมายต้องการ และพรสวรรค์หมายต้องการอยู่ทุกเวลา สุดท้ายบอกว่า ข้าทูลขอหวังรอคอยด้วยจริงใจ ตามน้ำพระทัยแต่จะโปรดเมตตา ข้าทูลขอต่อสมเด็จพระบิดา สิ่งที่ขอมาในนามพระบุตรพระเยซู ลา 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 อาเมน ขอในชื่อพระเยซูคริสต์ อาเมนบ่
อาเมน
คันเจ็บเป็นอุ่นให้พระเจ้ารักษา อาเมนบ่
อาเมน
คันรู้สึกว่าหนักอกหนักใจ ทุกข์หนักอกใจ ให้หาย ให้สุขใจแทนความทุกข์ใจ อาเมนบ่
อาเมน
คันเฮามีพระพรแล้ว อวยพรเหนือให้ลูกหลานได้รับพระพร ให้การงานเฮา ให้งัวควายเฮาได้รับสุขภาพแข็งแรง ขายได้ราคา อาเมนบ่
อาเมน
นี่แหละคือพระพรของพระเจ้า
เซาไข้เซาป่วยเถอะเด้อ
เฮ้ย หาย หาย หาย
หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้ว พระเจ้าเอาไปหมดแล้ว
เที่ยวก่อนเนี่ยที่บอกว่าป้าคริสตา ลาวซอกช้ำใจกับผัว เพราะว่าผัวลาวไปมีเมียน้อย บาดนี้พอถิ่มแล้วเนี่ยขมขื่นใจ เป็นมะเร็ง จนกระทั่งระยะสุดท้ายแหม ลาวไป